สวัสดีค่ะ ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่สังขละบุรี สะพานมอญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เราจะไปนอนโฮมสเตย์เป็นสาวมอญหนึ่งวัน ใส่บาตรไหว้พระ นั่งเรือ เที่ยวสังขละสะพานมอญสองวันหนึ่งคืน ด้วยงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไปกันเลย ตั้งต้นที่บขส.กาญจนบุรีนะคะ จากกรุงเทพสามารถมาได้ทั้งรถทัวร์ มินิบัส รถตู้ รถไฟ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง ออนเลือกนั่งรถไฟจากสถานีธนบุรี รอบ เจ็ดโมงสี่สิบห้า มาถึงสถานีกาญจนบุรีเวลา สิบโมงยี่สิบ แล้วต่อรถสองแถวสีส้มมาลงที่บขส.กาญจนบุรี ยี่สิบบาท
ถ้าเราจะไปสังขละต้องเดินออกมาแล้วเลี้ยวขวาเลาะไปตามรั้วแล้วก็จะเป็นตึกที่ขายตั๋วจริงจังนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เงินสดเท่านั้นนะ มีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ข้างเซเว่นนะคะ เซเว่นเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับบขสเลยสถานีขนส่ง ตู้กรุงศรีโดนค่าธรรมเนียม ยี่สิบ นะคะ ตู้ธนาคารกรุงเทพไม่โดนค่าธรรมเนียมนะ
ถ้าใครเมารถกินยาแก้เมารถไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ จากบขส.การไปสังขละใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง ก่อนมานี่ไม่รู้เลยว่ามันไกลมาก อีกนิดเดียวก็ข้ามไปพม่าได้แล้ว ไหนๆก็หลวมตัวกันมาแล้ว ไปเที่ยวด้วยกันต่อเลย ไปรถจะมาส่งเราที่ท่ารถสังขละ ตรงข้ามท่ารถมีวินมอเตอร์ไซค์ ขึ้นพี่วินจากตรงนี้ไปลงโฮมสเตย์ที่สะพานมอญ
เบน
เดินไปฟังไปก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาใหม่ แต่ว่าตอนเนี้ยพี่ขอไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหนูจะเหนื่อยเปล่านะลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ
<laughs> แล้วไม่เป็นหวัดเหรอ
ไม่ค่ะ หนูเล่นน้ำฝนทุกวัน
ตากฝนบ่อย โอ้เล่นน้ำฝนทุกวันจ้ะ
เริ่มสวัสดีค่ะ หนูชื่อโซเฟียค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ จ้ะ
หนูชื่อหวานค่ะ ค่ะเส้นสุดของสะพานไม้นี้มีความยาวทั้งหมด
หวาน
สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรค่ะ
จ้ะ
เขาเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
พี่ พี่เอาหน้าหนูไปออก YouTube ได้ใช่ไหมเยี่ยม
ได้ค่ะ
ไป ใช่ อ่ะ ต่อต่อ มีความยาว
สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรค่ะเขาเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศ
สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สร้างเสร็จเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ ใช้เวลาในการก่อสร้าง สอง ปีค่ะ ใช้ชุมชนชาวมอญทั้งหมด สี่ร้อย กว่าคนค่ะ
โอ
สร้างโดยไม่คิดค่าแรงค่ะ
้
สร้างเพื่อถวายหลวงพ่ออุตมะนุสรณ์ค่ะ ส่วนวัสดุหลวงพ่อจะเป็นคนออกแบบ มีทั้งไม้แดงกับไม้ตะเคียน
อืม
รวมไม้แผ่นมี สามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แผ่นค่ะ ต้นเสามี สองพันเจ็ดร้อย ต้นค่ะ หงไฟบนสะพานมี สี่สิบ หงแต่หายไปหนึ่งหง
โอ
เห้ลือสามสิบเก้า
หายไปหนึ่งหง
หงค่ะ
ทำไมหายอ่ะ
ค่ะ พอน้ำขึ้นมาแล้วก็ตกลงไปค่ะฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งมอญค่ะ
อ๋อ โอเค
ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งไทยถ้าไปข้ามสะพานแดงด้านนู้นเป็นฝั่งกะเหรี่ยงค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ฝั่งมอญช่วงเช้ามีอาหารใส่บาตร ฝั่งไทยช่วงเสาร์อาทิตย์จะมีถนน ตู้รุ่งค่ะฝั่งกะเหรี่ยงช่วงวันพฤหัสมีตลาดนัดศรีสุวรร
อือฮึ อือฮึ
ณารามค่ะ
จ้า
สะพานนี้มีแม่น้ำสามสายมาบรรจบกันค่ะ สายแรกซองกะเลีย
จ้า
ซองกะเลียกะเหรี่ยง
ซองกะเลียก็ไหลมาจากพม่าอยู่ใต้สะพานนี้มาทั้งหมดเลยค่ะสายที่สองบีคีค่ะ
อือฮึ อือฮึ
บีคีก็อยู่หลังเจดีย์พุทธคยาค่ะ สายที่สามลันตีค่ะ ลันตีก็อยู่หลังเขาค่ะ ทั้งสามสายมาบรรจบที่หน้าวัดเก่าโบสถ์เก่า เขาเลยเรียกแม่น้ำสามประสบหรือแม่น้ำสามสาย
ก็
อืม
ขอบคุณค่ะพี่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ขอบคุณค่ะพวกพี่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
เยี่ยม ใช้เวลากี่วันถึงได้
วันเดียว
วันเดียว
วันเดียวก็จำได้แล้วเหรอ ที่ที่เป็นประวัติทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาจำ
หนึ่งวัน
นานไหม
ไม่ค่อยนาน
โอ้ยอยู่ปออะไรกันคะ
หนูอยู่ปสามเขาอยู่ปห้าพวกหนูอยู่คนละโรงเรียนกันค่ะ
ใครปห้า
นี่ค่ะ
อ๋อคนนั้นปห้านี่ปสาม
หนูอยู่โรงเรียนวัดวังวิเวการามค่ะ
อือฮึ
หนูอยู่โรงเรียนอนุบาลสังขละบุรีค่ะ
โอ้แล้วเรารู้จักทุกคนกันหมดไหม
รู้บางคนก็ไม่รู้ค่ะ
คนนี้รู้จักไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักเหรอ คนนั้นชื่ออะไร
นายชื่อจิตินค่ะชื่อของมอน
อ่าแล้วคนนี้อ่ะ
ในชื่อ
พี่น้องกันหน้าเหมือนกันเลย
ใช่
ฝาแฝดโอ้แล้ววันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ เลิกเรียนแล้ว
ไปแล้วค่ะเลิกเรียนแล้วก็มาหาตังค์
เลิกเรียนแล้ว
มาหาตังเอาตังไปทำอะไรเอ่ย
เอาตังไปให้แม่ให้ยายจ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วยค่ะ
เราไปใกล้ๆแม่ย้าย ค่าไฟค่ะ แล้วก็เอาไปโรงเรียน
แล้วก็เอาไปโรงเรียนค่ะ
โอ้ <laughs> อ่ะ โอเค แจกตังค์ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบนะคะ แสงกำลังใกล้จะหมดพอดี ออนก็เลยขอให้คุณลุงมาส่งที่สะพานมอญเลย สุดยอด พอเราเดินข้ามสะพานมาเนี่ยเราก็จะเจอกับแก๊งเด็กน้อย <laughs> ที่มีความมุ่งมั่นมาก ก็น่ารักดี มากันสี่คนนะคะ น้องไม่ได้เป็นอันตรายอะไร น่ารัก ก็ถ่ายรูปเล่นกันได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้เจอกันอีกเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่บ้านป้าซัมมะ
จากสะพานมอญเดินไปบ้านป้าซัมมะประมาณ สี่ร้อย เมตร ออนจองโฮมสเตย์ป้าซัมมะเอาไว้นะคะ เลือกที่นี่เพราะว่าค่าห้องถูกมาก แล้วก็มีชุดมอญให้ใส่ฟรีด้วย แวะเอากระเป๋าไปเก็บ แล้วก็ออกมากินหมูจุ่มเบาๆก่อนนอน
เห็นใน Google มีหมูจุ่มนะคะ อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวลองไปชิมก่อนเข้านอน <coughs> เสียง น่าจะร้านนี้แหละนะ ไป ร้านหมูจุ่มเนี่ยจะเปิดทุกวัน ห้าโมงเย็นถึง สามทุ่มนะคะ หมูจุ่มเนี่ยเขาจะขายเป็นชุดชุดละ สามสิบ บาท ยำก็จานละ สามสิบ บาทเหมือนกัน ที่เราไปกินกันที่พม่า เขาจะเป็นหม้อแล้วเราก็จุ่มจิ้มกับน้ำซุปเนอะ แต่ว่าวันนี้คนน้อยเขาก็เลยไม่ได้เสียบไม้เอาไว้ให้ มันก็คือเนื้อหมูเครื่องในหมูต้มกับน้ำซุปสูตรของเขาหวานอมเค็มอ่อนๆ หอมตะไคร้สดชื่นนะ กินกับน้ำจิ้มที่คล้ายๆมะขามเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดหอม หอมนี่คือหอมพริกแห้ง ยำอร่อยกว่าที่คิดคือกะหล่ำปลีซอย แล้วก็เป็นถั่วทอดทั้งหลาย อ๋อ แล้วก็มีแตงกวาด้วย ก็จะกรอบๆ หวานๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดนิดนึง สดชื่น กินหมดเกลี้ยงเลยสองอย่างมื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้เราจะนอนกับน้องคิตตี้ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มสี่สิบ เป็นวันอันแสนเข้มข้น <laughs> แต่ก็สนุกดีนะ วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
Morning ค่ะป้าสมาร์ทแต่งตัวให้นะคะ แล้วก็เตรียมชุดใส่บาตรให้เรียบร้อยเลย แล้วเราก็จะไปใส่บาตรกันที่ตรงคอสะพานนะคะ ไม่ชินเลยฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปสะพานเราก็จะเจอเพื่อนๆที่แต่งตัวแบบเรานะคะ ก็จะเขินน้อยลงนะ แต่ตอนนี้เขินมากเลย ลืมเลี้ยวนะคะ ต้องเลี้ยวไปทางนี้มันไม่เชื่อมกัน มีพี่ตะโกนบอก โอ้ย ชุดนี้มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ไปไปไปทางนี้นะคะ อู้คนเพียบเลยจ้า เอาทีละคอนเทนต์นะทุกคน เอาใส่บาตรให้รอดก่อน โอเคจ้ะ นี่ สรุปเรามานั่งตรงนี้นะคะ อยู่ปลายแถวที่สุดเลยนะคะ เขาจะมีเก้าอี้ให้เช่านั่งสิบบาทนะ แล้วก็แปะธนาคารไป แล้วแต่จะให้นะคะ ทิ้งของไว้ พาไปดูบรรยากาศนะครับ
พระมาประมาณเกือบเจ็ดโมงเช้า ชุดใส่บาตรที่มีขายส่วนใหญ่จะเป็นของแห้ง เราจะซื้ออาหารพร้อมทานถวายต่างหากก็ได้นะคะ
เสร็จภารกิจเสร็จ พยายามจะให้เห็นดอกไม้ ทีนี้เราจะหาข้าวกินนะครับ ป้ารัดแน่นมากเลย แต่ก็จะกิน ค่ะ ร้านอาหารเด็ดๆแถวสะพานมอญไม่ได้ survey เลย เราก็กินตามร้านฮิตชื่อคุ้นหูนะคะ โจ๊กนั่งยอง ชิมแล้วก็มาตรฐานบริการสุภาพนะคะ แต่ถ้าใครจะกินร้านไหนก็แล้วแต่สะดวก อิ่มแล้วนะครับ ทำทุกอย่างตาม pattern เรียบร้อย แต่งชุดมอญ ใส่บาตร กินโจ๊กร้านดัง นั่นแหละ ก็ ก็โอเคนะ ไปหาอะไรเล่นดีกว่า ไป เราจะลองเดินเล่นไปทางฝั่งไทยดูนะคะ เมื่อวานที่เรามาเนี่ย เราออกมาจากฝั่งมอญเฉยเลย แล้วเราก็พักที่พักฝั่งมอญด้วย ส่วนฝั่งตรงข้ามที่เราจะเดินไปนี่นะ นี่นะคะ
สุพรรณ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นฝั่งไทยเนาะ
พี่พี่คนนู้นระวังนะพี่
อ้าวสวัสดี นี่ไง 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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เรากลับมาเจอกัน
จ้า
พี่เขาไปแล้ว
ค่ะ
มาค่ะได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ ค่ะ มันดีขึ้นไหมนะอ่ะเถอะ เป็นยังไงก็เป็นไปเถอะนะคะ อันนี้ข้ามมาฝั่งไทยแล้วนะคะ มาลงเรือกัน
ราคาเรือที่นั่งวันนี้ออนได้ราคา สามร้อย บาทไปหนึ่งวัด แต่ว่าลุงหมี่แถมให้สามวัด
มอญวัดสมเด็จแล้วก็วัดกะเหลี่ยงเหรอคะ
วน ใช่ เออวัดกะเหรี่ยงวัดศรี
วัดศรีสามที่
ปัจจุบันย้ายมาอยู่นี่เนาะวัดศรีสุวรรณวนาราม
อ๋อ ที่เราไปคือวัดเก่าเป็นวัดร้างไปแล้ว
ครับผมวัดดั้งเดิมเนาะตั้งแต่ยังไม่ได้สร้างเขื่อนครับผม
อ๋อค่ะ
เรา
ชุดนี้ค่ะ นั่งเรือฮะ ไปจ้า
เรือพาเราแล่นไปในเขื่อนเขาแหลม หรือว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นหมู่บ้านของชาวมอญ ต่อมามีการสร้างเขื่อน ชาวบ้านก็ย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบน
จริงๆหลวงพ่อท่านเดินธุดงค์มาสร้างวัดนี้วันแรกหลังสงครามโลกที่สองแค่สิบปีเองนะ
อืม อือฮึอืม
ท่านมามาตรงนี้
อืม
แล้วชาวมอญได้ข่าวว่าหลวงพ่อมามาปักหลักอยู่ที่นี่ก็เลยติดตามมาเนาะชาว
วัดมอญหรือวัดวังวิเวการามเก่า หลังจากบริเวณนี้กลายเป็นเขื่อน วัดก็จมอยู่ใต้น้ำ ช่วงที่เขื่อนกักน้ำไว้ก็จะเห็นเฉพาะหลังคาหอระฆัง และโบสถ์ด้านบนแบบนี้ค่ะ ถ้าอยากมาช่วงน้ำลดแล้วเดินเข้าไปในโบสถ์ได้ ให้มาช่วงหน้าร้อนนะคะ ประมาณเมษาถึงพฤษภา
ไปวัดไทยกันวัดสมเด็จนะคะสวัสดีจ้าลูกหมา ลูกหมา ไงอะเราอะไงอะไงอะไงอะฮะไงอะฮะ อยู่ตัวเดียวเหรอ อ๋อมีเพื่อนเหรอ อ๋อมีเพื่อน อ๋อ ไปเรากำลังจะไป วัดสมเด็จกันนะคะ เป็นวัดเดียวที่น้ำไม่ท่วมนะคะ เป็นโบสถ์โบราณ เท้าเหยียบพื้นปุ๊บ เดินขึ้นบันไดมา ก็จะเห็นโบสถ์อยู่ข้างบนนะคะ
วัดไทยหรือวัดสมเด็จเก่า ตอนนี้กลายเป็นวัดร้างไปแล้ว ภายในประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง มีต้นโพใหญ่โอบล้อมอาคารไว้ดูมีมนต์ขลัง
ตัวเล็กตัวเล็กมาใกล้ๆอ่ะ bye bye กล้องหนึ่งสองสาม bye bye โอเค ขอบคุณมากค่ะ bye bye จ้า
วัดกะเหรี่ยง หรือวัดศรีสุวรรณเก่า เป็นวัดของชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่สังขละ ตั้งอยู่ในที่ลุ่มกว่าเพื่อน ต้องมาช่วงเมษาถึงจะมีโอกาสได้เห็นโบสถ์ทั้งหลังค่ะ
เมื่อกี้นั่งเรือลุงหมี่นะคะ ใจดี ช่วงนี้จะเป็นช่วง low season ราคาก็จะถูกลง ไม่เร่งไม่อะไรเราเลย สุภาพมาก น่ารักมากๆนะแล้วก็จะมีน้องมาช่วยจับเรือให้ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย จับเรือไม่เท่าไหร่ แต่ว่าสวยที่สุดในจักรวาลเนี่ยก็เลยต้องควักให้
ลงดีๆนะคะพี่คนสวยที่สุดในโลกในจักรวาล
ที่ผมสวยที่สุดในโลกในจักรวาล
โอเค ขอบคุณค่ะ ผมหลงทาง น่าจะหลงทางแหละ เปิดแมปแป๊บนึงอ๋อนั่นไงนั่นไงเฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่นี่ ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ แป๊บนึงนะ กลับมาเป็นตัวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าสมะเรียกรถให้แล้วเรา เดินทางกันต่อไป
ป้าสัมมะนี้จะมีให้เลือกทั้งห้องเดี่ยวและห้องรวมนะคะ ออนเลือกนอนห้องรวมราคา สองร้อย บาท ห้องน้ำรวม ฟรีค่าชุดมอญ คุณป้าช่วยทำผมแล้วก็มีสร้อยให้ยืมด้วย ส่วนค่าชุดใส่บาตร หนึ่งร้อย บาท ถ้าใครที่เลือกนอนมุ้งก็ต้องเป็นคนที่อยู่ง่ายนอนง่ายประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าในราคา สองร้อย บาทนี่ถือว่าประหยัดมาก ป้าสมะเรียกรถพ่วงมารับให้ที่บ้านเลยนะคะ รอประมาณ สิบ นาที หนึ่งร้อย บาท พาเที่ยว สาม จุด แล้วก็พาไปส่งที่ท่ารถสังขละ ถ้าไปส่งที่ท่ารถเฉยๆ ห้าสิบ บาท วัดวังวิเวการามใหม่ หรือที่ชาวมอญเรียกว่าวัดหลวงพ่ออุตตมะ ย้ายขึ้นมาจากเขื่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ภายในวิหารประดิษฐานสังขารหลวงพ่ออุตตมะที่ไม่เน่าเปื่อย บรรจุอยู่ในโลงแก้ว ส่วนอีกโบสถ์หนึ่งมีพระพุทธรูปหินอ่อน หรือหลวงพ่อขาว และบ่อน้ำมนต์แบบต่อก๊อกให้ด้วยค่ะ พี่รถพ่วงพามาดูพระองค์โตที่กำลังสร้างอยู่บนเนินเขา เห็นบอกว่าสร้างมา เจ็ดแปด ปีแล้วยังไม่เสร็จเลย วิวตรงนี้สวยมากๆ จุดที่สาม เจดีย์พุทธคยา จำลองแบบมาจากอินเดีย ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธเจ้า อารมณ์คล้ายๆวัดพม่าหน่อยๆ สวยมีเสน่ห์ไปอีกแบบ
นั่งซาเล้งมาแถวคิวรถตู้แล้วนะคะ แล้วก็แวะซื้อยาแก้เมารถแล้ว แต่ว่าไม่ยอมไปซื้อตั๋วกลับบ้าน <laughs> ขอแวะตลาดหน่อยสิ แล้วก็ต้องหาตู้ เอ ที เอ็ม กดตังค์ด้วยนะคะ เขาบอกว่าอยู่ทางนู้น อยู่หน้าธนาคารกรุงไทย เห็นได้คนนั้น
เที่ยงครึ่งคนเดียวเนาะ
ค่ะเป็นมินิบัสเนาะ
จ้าร้อยเก้าสิบ มินิบัสค่ะ
ได้ค่ะ คราวนี้เราได้นั่งข้างหน้าเลย ไม่น่าจะเมารถ ยาแก้เมารถก็กินแล้วนะคะ ข้าวก็กินแล้ว พร้อม พร้อมมากๆ เมื่อกี้กินข้าวไข่เจียวมานะคะ ร้านใบบุญโอชานะคะ ก็คือจากท่ารถเนี่ย เดินฝั่งเดียวกันไป เลยร้านมอเตอร์ไซค์ไปนิดนึง ข้าวไข่เจียวหมูสับห้าสิบบาท ไปครับเดินทาง หมอชิดสองมีไหมคะ ไปอีกสี่ครึ่งใช่ไหมคะ ไป
ต้องลาสังขละบุรีกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ เป็นทริปที่ใช้เวลาแค่ สองวันหนึ่งคืน แต่ก็ได้มาทำกิจกรรมครบเกินคาด ถึงแม้จะใช้เวลาเดินทางนานพอสมควร แต่ออนว่าสังขละยังมีเสน่ห์เล็กๆซ่อนอยู่ รอให้เรามาค้นหา อยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองมุมไหน ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ